เฮ้ยไอ้หนุ่มเองนั่นแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับใครที่ไม่กดติดตามวันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะคนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ภูเขาไฟกลับมาระเบิดอีกครั้งนะฮะกับราวาบักนะฮะมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Piece Shinobi Life 2นะฮะแล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับและที่สำคัญนะฮะลาวาบักเนี่ยยังมีบริการขาย ID ต่างๆด้วยนะฮะซึ่งก็จะมีเกม Blox Fruits Free Fire RV นะครับยังไงก็เข้ามาดูได้ครับลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ ก็อตโรบักบริการรับกดเพชรนะฮะใน map All Star Tower Defense ในราคาถูกสุดคุ้มเลยนะครับแถมยังมีบริการรับกดผลต่างๆใน map Blox Fruits ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ยังมี game pass ด้วยสามารถมาใช้บริการได้ครับลิงก์ใต้คลิปเด้อมาใช้กันเยอะๆเอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับพี่เองนะ เป็นไรวะเอาเลยฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะฮะวันนี้เนี่ยอยู่กับพี่อีกครั้งนะฮะราชาโจรสลัดโน้ต Channel นะครับตบมือ และในวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม King Piece นะฮะนี่เลยนะครับเป็นเกมที่บอกเลยว่า <laughs> เราอัดเมื่อ8เดือนที่แล้วนะครับโอ้โหเกือบครึ่งปีนะครับเอ้ยเกือบละประมาณเกือบปีหนึ่งนะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยเรานะครับจะมาทำคอนเทนต์เดิมนะครับที่ไม่ว่ากูจะเล่น map ลูฟี่ map ไหนนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์นี้ตลอดเลยนะครับเราเนี่ยจะมาหาผลปีศาจนะฮะห้าผลในเกมนี้นะครับก็คือว่ารอ30นาทีนะครับเมื่อมันเกิดแล้วเราก็จะไปหากันนะครับซึ่งกูจะไม่สุ่มแน่นอนเพราะว่าการสุ่มน่ะง่ายเกินไปไม่เหมาะกับคนที่จะเป็นราชาโจรสลัดหรอก นี่เอาเลยครับระหว่างรอผลเกิดเนี่ยเดี๋ยวเรารีวิวเจ้าผลมังกรกันก่อนดีกว่านะครับนี่เป็นผลปีศาจที่เราได้เมื่อ8เดือนที่แล้วนะครับนี่เป็นไงโอ้โหจ้าบสุดๆเลยครับนี่รู้สึกว่าจะอัปเดต skill ใหม่มั้งอันนี้กูไม่แน่ใจแต่ว่าคุณผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วแต่กูแค่อยากนำเสนอไงนั่นแหละ <coughs> เฮ้ย เอาละครับก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันก่อนที่ผลปีศาจจะเกิดนะครับบอกเลยว่าพี่เมื่อกี้ที่พี่เปิดตัวเหมือนพี่คัชชาเนี่ยพี่จงใจหรือเปล่าบอกเลยว่ากูจงใจนะครับแบบเป็นสีสันในคลิปเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครด่าว่าก๊อปก็ก๊อปนั่นแหละ อะไรวะตื่นเช้าเหรออ๋อมืดแล้วนี่หว่าเอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้นี่ผลปีศาจเกิดแล้วนะครับมาดูกันว่าผลนี่คือผลอะไรนะครับซึ่งบอกกันเลยว่ากูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ากูยังหาไม่เจอเลยอะไรของกูวะเอาละครับเริ่มกันดูที่เกาะแรกนะครับว่ามีไหมโอ้โหเกาะแรกนี่ถ้าเจอเลยเนี่ยก็คือว่าดวงกูดีมากๆเลยนะครับบอกเลยว่า เราไม่มีที่หาผลนะครับเพราะว่ามันจะไม่ตื่นเต้นไหมเข้าใจไหมนะครับกูอยากแบบหาเองอะไรแบบเนี้ยนะครับจะได้เสียเวลาดีกูชอบไงโอเคเกาะแรกไม่มีนะครับไปดูที่เกาะต่อไปนะครับไป let's go
ว่าไปแล้วเนี่ยผลมังกรไข่ดาวของข้านั้นก็ดีมากๆเลยนะสามารถที่จะท่องนภาไปทุกที่ได้ ด้วยพลังแห่งมังกร นักรบมังกร
โอ้กูตกทะเลพอเหอะเดี๋ยวกูหาผลไม่เจอเอาละครับเรามีเวลากันอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงนะครับก่อนที่ผลจะหายนะครับซึ่งเป็นเวลาที่เยอะมากๆเลยนะครับถ้ากูหาไม่เจอนี่คือแบบโอ้โห กูเตรียมบวชอ่ะ เกาะนี้ก็ไม่มีนะครับโอ้โหมันเริ่มหายากขึ้นทุกทีทุกทีบอกว่าเนี่ยทำไมมันหาไม่เจอเลยวะ เฮ้ยมันปกติแล้วมันต้องแบบหา2เกาะแล้วเจอเลยดิเข้าใจไหมเกมฮัลโหลเอาเฮ้ยหาไม่เจอ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมก็ผ่านมาเมื่อกี้เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับคือเราบินหากันแบบครึ่งชั่วโมงเลยนะคือไม่เจอนะครับอันนี้คือตากูฝาดหรือว่าเกมมันบั๊กวะเนี่ยปวดหัวปะเกมมันบั๊กหรือตากูฝาดวะโอ้ เอาละครับก็ วันนี้ก็หมดความอดทนแล้วนะครับไปซื้อ game pass ดีกว่าไป ไม่ไหวละเย้พอดีว่าบ้านรวย gaming let's go มา เรียบร้อย 2,500 Robux <laughs> พอดีว่าบ้านรวยครับไอ้ฮิฮิ <laughs> เงินทั้งอาทิตย์กู
Oh my god! Wow!
เอาละเราจุสลัด ใกล้แล้วที่ผลปีศาจจะเกิด เตรียมพร้อมละ เตรียมตัว เตรียมตัว ขอร้องละเกิดเถอะ ถ้านี่คือถ้ากูมีที่หาผลแล้วผลปีศาจไม่เกิดนี่กูว่าเกมบั๊กแล้วนะกูว่าไม่ใช่ละมันต้องเกิดครับ1ในล้านล้านทฤษฎีคือผลปีศาจต้องเกิดเว้ยถ้าไม่เกิดก็คือเกมบั๊กนะครับแล้วกูก็จะไม่ได้ลงคลิปนี้ทันทีเพราะว่าเกมมันบั๊กไงนะครับอันนี้กูเริ่มเสียวๆแล้วเนี่ย game pass มันจะทำงานไหมเนี่ยอันนี้คือออกเกมเข้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ น่าจะต้องทำงานแล้วนะถ้าไม่ทำงานนี่คือโอ้ my god คิดไม่ออกละปวดหัวปวดหัวมากเย้เรียบร้อยเกิดแล้ว โอเคอ๋อนี่ไงเกิดแล้วนะครับมานี่แหละนะครับเรียบร้อยอันนี้คือต้องไปยังไงอ่ะอ๋อต้องบอกว่ามันบอกว่าอยู่อีกกี่เมตรใช่ไหม เรียบร้อย <laughs> โอ้โหตกใจหมดนึกว่าจะไม่เกิดแล้วนะครับอันนี้คืออ๋ออยู่ด้านหน้านี้นะครับไป let's go แต่ทำไมในหน้าอธิบาย game pass มันบอกว่า จะให้ลูกศรสีแดงพากูไปวะอันนี้กูไม่รู้นะครับน่าจะแบบลืมเปลี่ยนคำอธิบายตัว game pass มั้ง <laughs> จักรพรรดิมังกรไคโนตจะได้ผลปีศาจอะไรรอติดตามรับชมนะครับนี่คืออยากได้ผลโมจิมากเลยนะครับเห็นใน ผลที่มันมาใหม่ใช่ปะผลโมจินะครับอยากได้มากเลยกูขอโมจิก็ยังดีเนาะแต่ว่าผลจักรพรรดิไคโดกูนี่ก็เทพเหลือเกินนะครับไม่อยากจะเปลี่ยนมันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนแต่ก็อยากได้งงไหมไม่งงหรอก อึบ อึบใกล้แล้ว ตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไง <laughs> ตาฝาดเวอร์ชัน100คูณฟึบผลอะไรปะฮึชึบ เพิ่มมึงดีครับผลอย่างเกลือโอ้โหผลอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า โคตรเกลือโอ้ตายแล้วเกลือขนาดนี้นี่ทำไงเนี่ยโอ้ก็ต้องโยนทิ้งสิครับพ่อรออะไรล่ะไป ลงสู่ทะเลกลับคืนสู่แม่น้ำไป <laughs> ผลไม่อย่างเกลือนะครับโอเคครับก็30นาทีแรกก็เป็นประมาณนี้นะครับไปเจอกันที่30นาทีต่อไป let's go โคตรเกลือเลยวะเอาเลยครับตอนนี้บัดนี้ผลปีศาจในตำนานได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วซึ่งที่พี่บอกว่ามันคือตำนานเพราะว่ากูเชื่อว่าผลนี้คือผลที่ผลที่ดีที่สุดในโลกมา เฮ้ยกูบอกเลยว่าถ้าผลดีไม่ดีนะเว้ยมันจะเป็นอะไรที่ย่ำแย่มากๆกูจะร้องไห้ท่ามกลางฝูงเมฆข้างหน้านั้น เอาเลยครับตอนนี้เนี่ยจักรพรรดิมังกรเนี่ยเขาได้มุ่งหน้าไปหาผลปีศาจที่มวลมนุษย์ไม่เคยพบเจอมาก่อนนะครับมันคือผลปีศาจที่ดีที่สุดในจักรวาลกาแล็กซี่นะครับดูเลยครับว่าคราวนี้เนี่ยเขาจะเจอผลปีศาจอันนั้นหรือไม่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 ต้องเจอดิเพราะว่ากูบอกแล้วว่ามันคือผลปีศาจที่ดีที่สุด ไหนวะข้างหน้านี้อ๋อนี่ไง อี แม่งนี่นะแม่ง เอาละครับคุณผู้ชมและนี่คือสูตรสุ่มผลปีศาจนะครับที่พี่ได้คิดค้นขึ้นมาเมื่อตะกี้นี้เองนะครับเนี่ยเป็นสูตรที่ได้ผลแน่นอนนะครับ 100% ขอผล ปีศาจ ดีๆหน่อยครับนี่โป๊ะนี่เราทำการพูดกับเขานะครับแล้วเขาก็จะตอบว่า yes ผลโมจิต้องมาละ มาแล้วอุ้ยดอกกว่านี้นะครับปุ๊บลงมาดิเจอบังโอ้ยเจอแล้ว โอ้กูดูอนาคตนั่น ขยะ เอาเลยครับคุณผู้ชมก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ game pass มัน bug game pass มัน bug นะครับ30 นาทีแล้วผลไม่เกิดนะเว้ยหรือเปล่าวะหรือว่าเกมมันมีแบบ มีการที่ผลไม่เกิดอันนี้กูไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าคือกูไม่มีเวลาแล้วไงขอยุนหยวนก่อน คลิปหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> ขอสุ่มผลปีศาจแทนนะครับเนี่ยเดี๋ยวกูสุ่มไม่หมดเงินเลยเงินกูสุ่มได้ไหมวะเฮ้ย ขโมยได้ไหมเนี่ยข้างๆอ่ะน่าไปขายอยู่อ๋อใช้แค่ 250,000 เองนะครับไปสุ่มเลยปุ๊บ 250,000 เองอ่ะทำไมถูกจังวะปึ๊บ จุ๊บ มาให้กูดีใจ โอ้โหมาให้กูดีใจนะครับไปต่อ <laughs> ถือว่าแอบลักไก่อันนึงแล้วกันมาได้ uncommon นะครับกูรู้สึกสุ่มแล้วมันรู้สึกทำไมกูท้อแท้กับการหาวะทำไมสุ่มแล้วมันดูได้กูเยอะกว่าการหาวะเนี่ยกูรับไม่ได้มาปึ๊บปึ๊บ โง่แต่ว่าสิ่งที่ประทับใจเกมนี้มากๆเลยเนี่ยคือหน้าของ เซโร่ทูกูมันแบบมันน่ารักเกินไปนะครับกูไม่สามารถที่จะหยุดยิ้มได้เลย <laughs> ทุเรศมาก Yeah let's go มาดิ come on come on เฮ้ยซึบ uncommon อีกแล้วมันได้ยากจังมาเฮ้ย เฮ้ยซึบมานิสโกจังขออีกผลหนึ่งเอาตังหมดเหรอ อ๋อโอเค อ๋อสุ่มได้5ผลต่อวันอัปเดตใหม่แล้วเนี่ย ด้วยเวลาย่อยสลายผลปีศาจนะครับอันนี้คือกูไม่รู้ว่าผลอะไรบ้างนะครับอันนี้กูงงมากเลย <laughs> คือไม่ได้เล่นเกมนี้นานครับแต่เอาเป็นว่าถ้า มันผลมันดีจริงๆมันคงจะแบบ epic อะ ผลอะไรไม่รู้เอาเป็นว่าช่างมันนะครับคุณผู้ชมผลเกลือๆก็ทิ้งๆไปเถอะนะทำบุญทำทานอะไรวะเรียบร้อย ผลสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมไป let's go ขอร้องแหละผลเนี้ย <laughs> ขอดีบ้างเถอะคลิปนี้คือมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นนี่กูไม่เข้าใจเลยเนี่ย มันแบบมันเกลือเกินไปนะครับคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับว่าแบบ มันเค็มมากๆดูดิว่าได้อะไรถ้าเกลืออีกไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวติงแล้วนะเกมนี้เนี่ยกูจะไม่มาหาอีกแล้วแต่ แอดมินแกล้ง ลงไป ดีไปหมด เจอกันคลิปหน้าครับ บาย เสียต้อง 2,500 Robux ได้อะไรก็ไม่รู้